สวัสดีครับ เรามาดู ทุเรียนที่ผมเสียบยอดติดแล้วนะครับ ไปดูอีกโคกหนึ่ง เธอที่สวนผมมีสวนไผ่นะครับ คุณพ่อแกปลูก สวนไผ่ไผ่กิมซุงนะครับ6 ไร่ เราไม่ใช้ สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ไม่เคยใส่นะครับในสวนนี้ ยิ่งยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่า คุณพ่อกับคุณแม่เป็นภูมิแพ้นะครับ ผมก็เหมือนกัน อันนี้เป็น ทุเรียนปลูกจากเมล็ดนะครับ เป็นทุเรียน อันนี้หมอนทองนะครับ เมล็ดใหญ่เลย ผมซื้อมาลูกหนึ่งซื้อมาจากบิ๊กซีนะฮะ บิ๊กซีสุรินทร์นะครับ ผมอยู่สุรินทร์ ก็ทานไปมันมีเมล็ดที่สมบูรณ์เมล็ดเดียวก็เอามาจิ้มไว้นะครับ จำไม่ได้ว่ากินตอนเดือนไหน แต่มันเพิ่ง ใบเพิ่งเริ่มแก่นะครับนี่ ส่วนอีก อันหนึ่งก็จิ้มพร้อมกันนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นเม็ดทุเรียนบ้านนะครับ อันนี้เป็นเม็ดทุเรียนบ้านนะครับ อันนี้เป็นเม็ดทุเรียนบ้านเลย สั่งมาจาก เพื่อนใน เฟซนะครับ ผมก็ติดตามในกลุ่ม เหมือนกันนะครับ กลุ่มคนปลูกทุเรียนก็ จำชื่อแกไม่ได้นะ สั่งมาโลหนึ่งนะครับ ก็ เอามาจิ้มไว้ตรงนี้เม็ดหนึ่ง ก็โตพร้อมกับตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็เอายอด ต้นทุเรียนทองลาบูนะครับ มาเสียบ รอยเสียบนะครับ ดูได้เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เสียบตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีการใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ใบเพิ่งเริ่มแก่ นะครับ โดนอะไรกัดกิน น่าจะเป็นหอยนะครับ แถวนี้ไอ้หอยตัวเล็กๆเยอะ ก็เขียวดีนะครับ ยังไม่ได้เจอว่าเป็นอะไร แต่ว่าตรงนี้เป็นดินเหนียวเลยนะครับ ดินเป็นดินเหนียวก้นบ่อแบบ เป็นดินออกดานๆทรายๆแบบ เดือนเมษาเอาน้ำมาเทแล้วมันไม่ซึมนะ ก็โคกนี้ก็ปรับปรุงปีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ใส่ปุ๋ย ขี้วัว ขี้ควายใส่เยอะมากเลยนะครับนี่ 5-6 กระสอบไม่อยู่นะ ผมเอามาใส่ ผมแบกมาครั้งละครึ่งกระสอบปุ๋ยอ่ะไอปุ๋ย หัวอาหารหมูนะครับ พอดีเลี้ยงหมูด้วย ก็คลุกแล้วก็เอาใบไผ่มา ผสมด้วยก็ กว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ เอามาดมดูนะครับ มันหอม แต่ตอนเดือนพฤษภานี่ตอนที่เอามาผสมรู้สึกว่าจะมีกลิ่นนะครับ เหมือนเราเอาอะไรมา หมัก แล้วมัน บอกไม่ถูกนะมันเหม็นๆแต่ว่าตอนนี้มันหอมแล้วครับ น่าจะผ่านกระบวนการแล้ว ทีนี้มันอาจจะได้รากพวกกล้วยรากอะไรมาช่วยนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ใคร อยากทำแบบนี้ลองทำดูนะครับ ถือว่าเป็น ประสบการณ์นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นดีนะฮะผม ต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจารย์ทุกท่านนะว่าทำตรงนี้ทำเพื่อ งานอดิเรกเพื่อความสุขเท่านั้นนะครับ เรามีงานอื่นทำมีงาน ประจำมีไปสายอื่นนะครับ ผมไม่ใช่ สายเกษตรแต่ว่ารักในการทำเกษตรนะครับ แดดมาแล้ว เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไอ้สองต้นนี้นะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ <laughs> ให้กำลังใจด้วยนะครับ พอดีมือใหม่ครับ พูดถึงเรื่องการเสียบยอดหรือปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ผมชอบนะครับ ทุกอย่างเลยที่เป็นสีเขียวนะครับ รู้สึกมีความสุขเวลาได้ปลูกได้ดูแล ก็ ผมว่าทุเรียนเสียบยอดยากนะครับ อันนี้คือที่ผมเสียบติด ครั้งแรก แต่มันมี ก่อนหน้านั้นที่ผมทำตายนะครับ บางต้นก็โตขนาดนี้แล้วก็คือผมก็เล่นนะเล่นทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อ มีความเครียดนิดๆบางครั้งนะครับ แต่ว่าที่จากผมเสียบยอดมา ผมว่าฝรั่งเสียบยากที่สุดแล้ว มาเจอทุเรียนนี่ก็คือ ผมยอมรับนะครับ มันเกี่ยวกับสภาพอากาศเลยผมคิด ตามที่ผม รู้สึกนะ อันนี้คือความคิดผมนะครับ ผมไปเสียบตอนปลายฝนต้นหนาวมันก็ไม่ติด แต่มาติดตอน ช่วงนี้แหละครับ <laughs> นี่มันติดหน้าฝนเดือน กันยาตุลาโอเคครับ เดี๋ยว มีเวลาว่างจะอัปเดตโคกอื่นๆให้ดูนะครับ ติดตามดูทองลาบูต้นนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ดูมันจะโตไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ